ต่อจากนั้นเขาก็เริ่มฝึกกระบี่ ทว่าเนื่องจากธาตุและคุณสมบัติของรากวิญญาณมีการเปลี่ยนแปลงไป เมื่อหลี่ซิวหยวนเริ่มออกท่วงท่าเพลงกระบี่อัศนีครามที่เขาฝึกฝนมาตลอดอีกครั้งเขากลับรู้สึกราวกับเมฆหมอกที่เคยปกคลุมเอาไว้ได้จางหายไปแล้ว เพลงกระบี่อัศนีคราม กล่าวกันว่าหากบำเพ็ญเพียรถึงขั้นสูงขั้นสู่สูงแล้วกระบี่ในมือเพียงเล่มเดียวก็มีพลังดุดันราวกับอัศนีบาทและจะมีเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวของสายฟ้าดังขึ้นอีกด้วย ก่อนหน้านี้หลี่ซิวหยวนที่ตั้งใจฝึกฝนด้วยความยากลำบากมากว่าสิบปีกลับทำได้เพียงออกกระบวนท่าของเพลงกระบี่อัศนีครามให้ครบก็เท่านั้น ที่กล่าวกันว่าจะมีพลังดุดันราวกับอัศนีบาทนั้นเขากลับมิเคยทำได้มาก่อนเลยสักครั้ง ทว่าวันนี้กลับต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เพียงแค่เขายกกระบี่ขึ้นก็มีไอกระบี่พุ่งออกมาแล้ว ขณะเดียวกันบนกระบี่หมี่ในตอนนี้ราวกับมีสายฟ้าสีครามเปล่งประกายออกมาอีกด้วย แค่ดูก็รู้แล้วว่าหลี่ซิวหยวนนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากเพียงใด มิกี่อึดใจต่อมา ชวิเหวินเซี่ยที่เวลานี้กำลังนั่งสมาธิอยู่ภายในเรือนก็รู้สึกได้ถึงความเคลื่อนไหวที่นอกประตู มินานนางก็ผลักประตูห้องออกไปเบา ฮ่าฮ่า เมื่อเห็นว่าเป็นหลี่ซิวหยวนที่กำลังฝึกกระบี่อยู่ ทว่าพลังกระบี่ของเขากลับดุดันยิ่งนักไอกระบี่พุ่งโจมตีได้อย่างทรงพลังพร้อมสายฟ้าสีครามที่เปล่งประกายออกมา ชวีเหวินเซี่ยถึงกับนิ่งงันไปทันที นี่ใช่เจ้าโง่ที่ดื้อรั้นผู้นั้นจริงๆน่ะหรือ พลังกระบี่ ไอกระบี่ ทรงอำนาจถึงเพียงนี้อีกทั้งยังแฝงไปด้วยจิตวิญญาณของเพลงกระบี่อัศนีครามอีกด้วย ขณะเดียวกันแม้จะรู้ว่าหลี่ซิวหยวนสัมผัสได้ถึงไอพลังของเขาแล้วแต่เขาก็ยังคงไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแต่อย่างใด กลับกันเพลงกระบี่อัศนีครามของเขากลับทวีความรุนแรงและทรงพลังมากกว่าเดิมหลายเท่า ภาพที่เห็นนั้นช่างน่าเกรงขามยิ่งนัก แน่นอนว่านี่ก็คือจุดประสงค์ที่เขามาในครั้งนี้ นั่นก็คือให้ชวิวันเซียได้รู้ว่าเสียทีว่าเขานั่นมิใช่คนไร้ประโยชน์คนเดิมอีกต่อไปแล้วหลี่ซิวหยวนในอดีตนับจากนี้ได้หายไปตลอดกาลแล้ว ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งก้านธูป สีหน้าของหลี่ซิวหยวนก็ค่อยๆเปลี่ยนไปและดูย่ำแย่ลง เดิมทีเขาคิดว่าเมื่อชวีเหวินเซี่ยได้เห็นตนแสดงเพลงกระบี่ที่มิธรรมดาเช่นนี้แล้วจะต้องเรียกให้เขาหยุดด้วยความตกใจทันทีและไถ่ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกัน ทว่าสุดท้ายมิรู้เหตุใดชวีเหวินเซี่ยกลับมิได้ทำอย่างที่เขาคิดเอาไว้ จึงทำให้เขารู้สึกประดักประเดิดมิน้อย เพราะเพลงกระบี่อัศนีครามเป็นเพลงกระบี่ที่ทรงพลานุภาพจึงต้องใช้พลังวิญญาณอย่างมาก และเพื่อต้องการทำให้ชวิเหวินเซี่ยเกิดรู้สึกตื่นตกใจเขาจึงได้ทุ่มสุดตัวในการใช้เพลงกระบี่อัศนีครามในวันนี้ ทำให้เมื่อเวลาผ่านไปได้เพียงหนึ่งก้านธูปทว่าเขากลับใช้พลังวิญญาณไปจนเกือบหมด สุดท้ายเมื่อทนมิไหว หลี่ซิวหยวนจึงจำต้องเป็นฝ่ายหยุดซะเอง ตอนนั้นเองน้ำเสียงกระแหนะกระแหนของชวิเหวินเซี่ยก็ดังขึ้นที่ด้านหลังของหลี่ซิวหยวน ต่ออีกสิทำไมหยุดเสียล่ะ ชวิเหวินเซี่ยเอ่ยถามขึ้น หลี่ซิวหยวนจึงอดมิได้ที่มุมปากจะกระตุกขึ้นเบาๆก่อนจะหันกลับไปมองชวิเหวินเซี่ยที่นั่งอยู่บนธรณีประตู ศิษย์น้องรองเจ้าหมายความว่าเยี่ยงไร หลี่ซิวหยวนมีสีหน้าเข้มขึ้นพลางเอ่ยถามชวิเหวินเซี่ยด้วยความโมโห เจ้าถามอันใดของเจ้า ใบหน้าขาวใสและผุดผ่องของชวิเหวินเซี่ยปรากฏรอยยิ้มขึ้นพร้อมถามกลับว่าข้าสิที่ต้องเป็นคนถามเจ้าว่าวันนี้เจ้าเป็นบ้าอะไรถึงได้วิ่งมาฝึกกระบี่ที่หน้าประตูเรือนของข้า สิ้นเสียงหลี่ซิวหยวนพลันนิ่งงันไปทันทีก่อนจะฉีกยิ้มที่ดูราวกับจะร้องไห้ออกมา ศิษย์น้องรองคือเรื่องเป็นเช่นนี้หลี่ซิวหยวนเอ่ยอย่างอึกๆอักๆว่าจู่ๆข้าก็เกิดความเข้าใจในเพลงกระบี่อัศนีครามเช่นนั้นจึงอยากจะมาประลองกับเจ้าดู ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง ได้ยินเช่นนั้นชวิเหวินเซี่ยจึงลุกขึ้นยืนในทันทีพลังบนกายของนางพลันปะทุขึ้นมา ศิษย์พี่ใหญ่ท่านคิดดีแล้วใช่หรือไม่เวลาที่ข้าประลองจะมิมีการยั้งมือใดๆหากเริ่มประลองกันแล้วอย่าได้วิ่งกลับไปฟ้องตาเฒ่าชิงอวินซะก่อนล่ะ พลันชวิเหวินเซี่ยก็ทำการหักนิ้วของตัวเองพร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้ม แม้วันนี้หลี่ซิวหยวนจะดูแปลกไปเล็กน้อยและดูเหมือนว่าความแตกฉานในเพลงกระบี่อัศนีครามของเขาก็ดูก้าวหน้าขึ้นมากจริง ฮ่าฮ่า ทว่าสำหรับชวีเหวินเซี่ยแล้ว นางคิดว่าหลี่ซิวหยวนในเวลานี้ก็ยังมิใช่คู่ต่อสู้ของนางอยู่ดี เช่นนั้นนางจึงมิปฏิเสธที่จะรับคำท้าเพื่อประมือกับศิษย์พี่ใหญ่ที่หัวรั้นผู้นี้ ได้หลี่ซิวหยวนมุมปากโค้งขึ้นจนเกิดเป็นรอยยิ้มพลางตอบรับอย่างมิลังเล ทว่าระหว่างที่หลี่ซิวหยวนและชวิเหวินเซี่ยกำลังจะประลองกันนั้น ฉีชางหยวนก็ได้นำนักพรตชิงอวินรวมทั้งศิษย์อีกหลายคนเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว ศิษย์ชั่วเจ้าคิดจะฝ่าฝืนกฎของสำนักหรือเยี่ยงไร เมื่อเห็นหลี่ซิวหยวนกำลังจะออกกระบี่นักพรตชิงอวินพลันคำรามขึ้นมาทันที